ผิดเปลี่ยนด้วย ใครผิดเปลี่ยนด้วย
แถวหยุด
นะครับเว้นไว้หนึ่งช่อง หัวแถว
มืออย่าแฝงนะครับมืออย่าแฝงครับมือติด
มือยันแนบไว้
ข้างขาเกมไว้นะครับตรงตะเข็บนะครับ กลับหลังอัน มืออย่าแฝงครับอย่าแฝงครับต้นปากเลยครับมือนะครับ
ฝั่งตรงข้ามเลย
ไปอัน ดีครับ ดีนะครับ กลับหลัง อันมืออย่าแฝงครับสวยครับไปเลยครับ
เปลี่ยนกันซ้ายเปลี่ยนขาซ้าย
ไป ช้าๆครับผมสั่งช้าๆนะครับ ขวา อัน สวยครับ ซ้ายอัน ซ้ายอัน ดีครับ ตอนนี้ระวังเขาสั่งนะฮะเอาหมวกมามาเปล่าครับ
มาเหมือนกันอยู่บ้าน
อ่าไม่เป็นไรสังเกตนะครับปลายคิ้วเราอ่ะปลายคิ้วเราก็ไม่มีหมวกแต่ต้อง ไม่อัด สวยครับ มืออย่าทางอย่างร่องเยี่ยวนะไม่เอานะครับ อายก็นะครับฝึกมาแล้วอายก็ต้อง เอาลงโอเคครับ สวยครับสวยครับ ไปดีครับข้างหน้านะ ตรงหน้าประหยัด เห็นไหมครับสวยไหมครับนี่นี่แหละนี่แหละ เอามาลงครับ ทั้งหมดนะครับ กลับหลังอัน มืออย่าฟังนะครับ ตามระเบียบพัก มือสวยๆครับประสานงา
ครับหลักการของการกลับหลังหันนะครับ อย่างที่แจ้งให้กับท่านได้ทราบนะครับ ว่าบางคนเปลี่ยนไปนะครับนะครับรอสิ้นสุดคำสั่งว่ากลับหลังหันนี้นะครับจะ ใช้นะครับ